ครับผมซื้อลูกบอลมาด้วยนะครับ นี่ครับ
ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกสามสิบบาทนะครับ
ลองดูครับเปิดดูเป็นไงบ้าง แล้วมีกี่สีครับกอฟารี
เดี๋ยวสีดำสีแดงสองสี มีสองสีครับ
เอาถือให้ป้าป้าดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย อ๋อเป็นลูกพลาสติกใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบ บาทนะครับไปเล่นที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ ซื้อมาเพราะอะไรครับ เพื่ออะไรฮะ โอ้ดังแน่นเลยนะครับ ดังแน่นเลยครับ เพื่อออกกำลังกายหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย ระวังกระจกแตกนะครับ
มันก็เจ็บมันก็เจ็บจริงเหมือนกันครับ
เต็มตีด้วยเหรอ
ครับ นี่เก๋ข้างนี้ครับเจ็บจริงเจ็บมาก
แล้ว โอ้โห ลีลาดีนะ
ไม่
เพราะลูกเก่ามันเป็นไง ลูกเก่าแตกเหรอ
แปลกครับ
รั่วไปครับ
แต่ว่าต้องถ้าดูตรงนี้ครับมันจะเจ็บนี่
อ๋อเอายังไงโดนตรงไหน
เจ็บตรงนี้ครับมันจะเจ็บ
อ๋อโอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามผลงานของผมด้วยครับ บอกด้วย มองมองกล้อง
อย่าลืมกดติดตามของผมด้วยนะครับ
ทาง YouTube แล้วก็ทาง
ทาง YouTube ทาง Subscribe นะครับ
Facebook
หรือ Facebook นะครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย